สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับเปิ้ล Chanall มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับเมื่อนี้ เอาเขามาพ้ออยู่ในโรงงานลอยลอย ลอยแอบลอยท้ายเอาพี่น้องอยากให้พี่ให้น้องเบิ้ง อ่ะมื่อนี้เอาเทรลเลอร์เข้ามา เปลี่ยนกัน อ่ะสีนี่ ผู้ใดเคยขับรถชัยธานีที่หูจักเนาะครับเนาะ อ่าคันนี้ซื้อต่อจากชัยธานีมานะครับ มามาเบิ้งสุป นี่ครับล็อก เจ้าล็อกสองสี่ไม่มีวันตายนะ งามคือเก่าครับ ว่าได้ใส่หน่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยคน ย่างหน่อยๆก็หกสิบกว่าตันหมดแล้วครับ แม่ลูกอะ ยังแก้วยังแก้ว อันนี้ก็ล็อกคือกันครับนี่ สองสี่คือกันครับ นี่ก็สองสี่เหมือนกันครับกำลังถอยเข้า ถอยเขาดำครับ สองสี่ ลายครับ ม้วนครับเป็นเคียงเดิมๆนี่ครับฟังเสียงม้วนม้วนเสียงสองสี่ นี่ก็สองสี่ครับนี่ ซื้อมือสองมาใหม่ๆแล้วก็มาแลนอ้อยอันนี้แลนอ้อยถอยของโรงงานครับนี่ อ่าวิ่งถอยใกล้ๆครับ ระยะทางไม่ถึงกิโล ได้เป็นวันครับนี่ อันนี้เขาให้เป็นวันวันละสี่พันเดินตะกี้มันสี่พันแปดเนาะเดี๋ยวนี้นาที่เหลืออยู่สี่พันหกได้ยินวางกัน โอ้ จ้างเป็นรายวันได้ครับนี่ดีบ่ พี่น้อง อันผู้ใดสนใจปีหน้าเด้อ รถพ่วง รถพ่วงนี่แล่นมาลงหม่องเดียวกันนี่ละใกล้ๆนี่ละ เดือนละ อ่าแปดพัน โอ้เป็นมือครับมือมือละมือละแปดพัน แปดพันสี่ มือละแปดพันสี่ โอ้พอแล่นไต่ว่าพี่น้อง พอแล่นไต่ว่าเลยรถพ่วง ดีกว่าเราไปแล่นทางไกลน้ำมันบ่เบิดเพราะมือละยี่สิบโลสี่ยี่สิบลิตรดอกพี่น้อง แล่นไกลๆนึง มือนึงก็สิได้ผู้ละสามเที่ยวละไป สามเที่ยวที่เที่ยวแต่รถตอนเดียวที่ได้หลายอยู่ อ่ะรถตอนเดียวเพราะว่ามาหอดมาดำบางนี่ครับ อันนี้ของชาวไร่ครับนี่ เป็นอ้อยชาวไร่ คนไทยที่ได้ดั้มเดียวเนี่ยแหละครับนี่ คนไทย ถ้ามีรถตัดมารถตัดที่ได้เข้าไปดั้มพุ่นครับฟังทั้งพุ่น คนไทยที่ได้ขึ้นได้ดั้มหกอย่างเดียว อ้อยรถตัดอ้อยเช่าไร่ อันนี้ อ้อยรถตัดนี่อ้อยมาใหม่อยู่ แต่ว่าชุดนั่นนี่ หามือหาขึ้นหมดแล้วครับผม อ่าชุดนี้ มีรถผมนี่แหละครับมาใหม่ปลานี่ก็หาขึ้นหกขึ้น อืมนี่ครับคันนี้ ของผมมันหัวแต่มามือนี่แต่ว่าไปตกข้างอยู่โรงงานอยู่เคนขึ้นกะ สามสี่มือเนาะขึ้นตั้งแต่วันที่สิบหกคน ในมือเลขออก เพิ่งที่ได้มามาหอดก็ได้มาเข่าเลยครับ มาหอดกับเข่าเลย
เฝ้าเข้าไปอย่างหนาว
เปล่าเนาะย่านบ่ได้ลง
ตามผมรอเขาอีกไป
มาหอดเขาสีดำมองหันเลยครับนะถ้าเป็นอีแตนดำได้เขาก็จะให้ดำมองนี่เลยครับนี่ อ่าเปิดดากมองนี่ดำทวนหลด มื้อนี้บ่ได้สี่หาเที่ยวหรือรถคันนี้ รถบ่ค่อยหลายแล้วครับเขาเจ้าแล่นหนีไปแล่นทางอื่นเพราะว่าอ้อย อ้อยมันหน่อยแล้วเขาก็ตัดรถออก เนี่ยมันซื้อมาใหม่ๆเลยซื้อมาแล้วก็มาแล่นอยู่นี่เลยถอยอยู่นี่เลย อืมฉลาดเว้ย เอาแผ่นนั่นนี่เปะแปะข้างในไหม แล่นหินแล่นทรายก็ดีพอแล้ว ฟังทั้งคนนี่เป็นดำซี มีอยู่สองฝั่งนะครับ เล่งแห้งกับอะไรพี่น้องเดี๋ยวมันสิตาย ห้างอีกโอ้ย นายหลาย ห้างวังหันกับ รอบแรกกับสองมือสองขึ้น มารอบนี้ฟาดไปหามือเลยครับเต็มเต็ม หามือหกมือบัดนี้ซุ้มนี่เป็นคิ้วคิ้วเก่าอยู่เด้ครับนี่รถอ้อยไฟใหม่มาใหม่นี่ที่มีแต่รถตัดละครับเป็นอ้อยคิ้วใหม่ รถตัดนี่จังนี่เป็นคิ้วใหม่ อ่าซุ้มนี่เป็นอ้อยคิ้วเก่าเบิ่งอ้อยหมดครับจนว่าอันนี้แล้วหักบ่มีน้ำหมดแล้ว เราก็ได้ลง แตนครับพี่แตน เบรกล่มพร้อมไม่ได้ดำพร้อม นี่แตนดำได้ลังขั้นเขาถีมาลงตรงนี้เลยครับนี่หัวล่าง ลงหัวล่าง ผู้ใดบ่ดำครับ ถ้ายก ก็จะมีดำต่างหากครับของหกหกล้อเขาของรถอีแตน ขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะพี่น้องฮ้อนๆเอาเอาเป็นแต่ฝนตกอยู่ เป็นลืมครึมหลายมือแล้ว เป็นวุ่นวีวุ่นวายแล้วพี่น้องผู้ใดก็อยากลง มันตกข้างหลายมือแล้ว อ้อยแห้งแล้ว อ้อยชุดเก่าจนว่า ล่าขึ้นเบิดแล้ว แห้งเบิด เนี่ยครับนี่เป็นอ้อยอ้อยถ้อยมาได้ครับนี่ อ้อยของโรงงานเขารับซื้ออ้อยเงินสดครับ เป็นรถหกล้อรถอีแตนเอามาลงแล้วก็ที่ให้รถสิบล้อถอยเขามาลงนี่ ซุ้มนี่บ่ได้สั่งเลยครับนี่ไม่ต้องสั่งอีกเพราะว่ารถหน่อยเขาสั่งมาแล้ว คือมาขายเงินสดแล้วมาถิ่มอย่างเดียวครับ เอามาลงล่างอย่างเดียวครับ เขาจะใส่ซ้ำนี่แล้วครับนี่ ผู้ใดสนใจครับปีหน้า วันละสี่พัน สี่พันสี่ รถพ่วงกับแปดพันแปดพันสี่ ต่อวัน ดีพอแล้วพี่น้องเอ้ย
เฝ้าไว้อย่างน้อย ไฟมันไปเบียดวางเนาะ
มันจอดคู่กันบนต้นนั้น
หาเรื่องไปเบียดตัวกัน
จังหวะเพียมันเข้ายากอ่ะ ผู้วนออกไปเพียมันออกยากอ่ะ
แล้วมึงก็เอาไปใส่จอดดีก็ได้
หกล้อไปลงฟังพุ่นครับหกล้อ ฟังพุ่นนี่มีหกล้อแล้วก็หกล้อใหญ่หกล้ออีแตน แล้วก็สิมี อ่ารถตัดครับอ้อยรถตัดที่ลงฟังทางพุ่นครับ ทางนี้จะเป็นอ้อย อ่าเคนอ้อยคนไทยกับอ้อยชาวไร่ ดำสองกับดำหก อ่ะพบพอกันไหมครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเปิ้ล Chanall bye bye ครับผม สวัสดีครับ